ประเด็นร้อนระหว่าง Billie Eilish และ Taylor Swift Nicki Minaj โดนรวบข้อหาพกยาเสพติด Katy Perry และ Lady Gaga ออกมาบอกใบ้เตรียมคัมแบ็ก ทั้งหมดนี้ใน Ur Music Gossip วันนี้ครับ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ Ur Music Gossip นะครับดำเนินรายการโดยผมจินวิลไฟเดอร์ครับ รายการที่เราจะหยิบเอาข่าวที่น่าสนใจในวงการเพลงนะครับมารายงานให้กับทุกท่านได้รับฟังกันแบบนี้เป็นประจำทุกสัปดาห์ที่นี่ที่เดียวเลยครับ YouTube Channel Universal Music Thailand ครับ ประเด็นร้อนระหว่าง Billie Eilish และ Taylor Swift ถูกจับมาเป็นประเด็นชนกันอีกจนได้นะครับสำหรับ Taylor Swift และ Billie Eilish หลังโดนสื่อและชาวโซเชียลโยงเข้าหากันล่าสุดครับ หลังจากก่อนหน้านี้นะครับทั้งคู่มีประเด็นเรื่องการออกอัลบั้มหลายเวอร์ชันที่ตัว Billie Eilish เป็นคนออกมาเริ่มวิจารณ์ครับ จนล่าสุดทั้งคู่กลายเป็นคู่แข่งบนชาร์ต Billboard 200 กับตำแหน่งอันดับหนึ่งของอัลบั้มขายดีประจำสัปดาห์ครับแม้ผลงานของทั้งคู่จะออกห่างกันประมาณเดือนครึ่งนะครับแต่อัลบั้ม The Tortured Poets Department กลับฮิตถล่มทลายลากยาวอันดับหนึ่งติดต่อกัน 4 สัปดาห์ครับจนมาในชาร์ตรอบล่าสุดได้มีโอกาสชนกับอัลบั้ม Hit Me Hard and Soft งานใหม่ของ Billie Eilish พอดีครับ ซึ่งแน่นอนครับว่าผลงานใหม่ของ Billie Eilish เองก็หวังจะครองอันดับหนึ่งครับ ขณะที่ The Tortured Poets Department ของ Taylor Swift ก็ตั้งเป้าจะครองอันดับหนึ่งอีกสัปดาห์ครับ รวมเป็น 5 สัปดาห์ต่อเนื่อง ปัจจัยสำคัญก็คือ Taylor Swift ได้ปล่อยอัลบั้ม The Tortured Poets Department เวอร์ชันพิเศษออกมาในวันที่ 16 พฤษภาคมครับ ซึ่งเป็นเพียงแค่ 1 วันครับก่อนจะมีการปล่อยอัลบั้ม Hit Me Hard and Soft ผลงานใหม่ของ Billie Eilish ครับจนสุดท้าย Taylor Swift ก็ครองอันดับหนึ่งไปจริงๆครับแล้วปล่อยให้ผลงานล่าสุดของ Billie Eilish เปิดตัวเพียงแค่อันดับ 2 เท่านั้นครับ แต่ถึงแม้ว่าอัลบั้มใหม่ของ Billie Eilish จะเปิดตัวในอันดับ 2 ของชาร์ต Billboard 200 นะครับ แต่ยอดอัลบั้ม Hit Me Hard and Soft ก็ถือว่าเป็นอัลบั้มที่เปิดตัวได้สูงที่สุดในชีวิตของ Billie Eilish ด้วยยอดกว่า 500 ล้านสตรีมทั่วโลกครับ รวมถึงติดอันดับ 1 บนชาร์ตหลาย ๆ ประเทศอีกด้วยครับ เมื่อเรื่องเกิดแบบนี้นะครับจึงช่วยไม่ได้ครับที่ Billie Eilish จะถูกจับมาเป็นคู่แข่งคนล่าสุดของ Taylor Swift ครับเรียกว่าทุกบทสัมภาษณ์และทุกคำของเนื้อเพลงเนี่ยถูกตีความกันละเอียดยิบครับว่ามีอะไรพาดพิงถึงกันบ้างหรือเปล่า จนล่าสุด Billie Eilish เองก็ได้ออกมาพูดเรื่องนี้ตรงๆว่าเธอเริ่มเบื่อแล้วกับวัฒนธรรมปัจจุบันที่ผู้ฟังพยายามจะวิเคราะห์เนื้อหาเพลงแบบไปกันใหญ่แบบนี้ครับซึ่ง Billie Eilish มองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระและอยากให้ทุกคนฟังเพลงด้วยความรู้สึกของตัวเองมากกว่าครับคล้ายๆกับฟิเนียสนะครับที่คิดเหมือนกันครับและบอกว่าการฟังเพลงควรจะเป็นเรื่องของส่วนตัวบุคคล และฟังเพื่อหาจุดเชื่อมโยงกับตัวเอง ไม่ใช่จับแพะชนแกะว่าเพลงนี้กำลังพูดถึงใครแบบนั้นครับ ซึ่งแฟนๆก็ออกมาตั้งคำถามว่า Billie Eilish ออกมาพูดพาดพิงถึง Taylor Swift หรือเปล่า เพราะเพลงของ Taylor Swift มักจะมีการเขียนเนื้อเพลงเพื่อให้ตีความกันตลอดครับ แม้ว่าสองพี่น้องจะพูดในทำนองที่ว่าไม่ได้พูดถึงใครคนใดคนหนึ่งเป็นพิเศษ แต่ฝ่ายผู้จัดการของ Billie Eilish กลับออกมา repost เรื่องประเด็นของ Taylor Swift กับศิลปินคนอื่นๆแบบเต็มๆครับ ซึ่งเป็นโพสต์ใน X นะครับที่เขียนรวมประเด็นว่า Taylor Swift ชอบปล่อยผลงานขัดแข้งขัดขาศิลปินคนอื่นๆ รวมถึงตั้งใจปล่อยอัลบั้ม The Tortured Poets Department ในสัปดาห์เดียวกันกับที่ Billie Eilish เปิดตัวอัลบั้ม Hit Me Hard and Soft อีกด้วยครับ และต่อมาตัวผู้จัดการของ Billie Eilish ก็ลบการ repost ดังกล่าวไปเรียบร้อยแล้วครับ แถมยังมีประเด็นต่อเนื่องนะครับเรื่องของการเล่นคอนเสิร์ตยาว 3 ชั่วโมงครับที่ Billie Eilish มองว่าการโชว์คอนเสิร์ต 3 ชั่วโมงติดต่อกันเป็นเรื่องเกินเหตุมากเกินไป และเป็นสิ่งที่เธอไม่อยากทำอย่างแน่นอน อีกทั้งใครๆก็คงไม่อยากดูโชว์คอนเสิร์ตที่ยาวนานขนาดนั้น ซึ่งคอนเสิร์ตล่าสุดของทั้ง Beyonce แล้วก็ Taylor Swift เล่นนานแบบนั้นจริงๆครับแฟนๆก็เลยสงสัยอีกครับว่า Billie Eilish พูดโดยเจาะจงถึงใครหรือเปล่า แต่ถ้าย้อนกลับไปดูเมื่อปลายปีที่แล้วนี่เองนะครับ Billie Eilish ก็เคยออกมาพูดทั้งยกย่อง Beyonce และ Taylor Swift ครับโดยเฉพาะในโชว์คอนเสิร์ตใหญ่ที่ Billie Eilish ก็คงจะทำแบบนั้นไม่ได้แน่ และอวยทั้งสองศิลปินรุ่นพี่ว่าเป็นศิลปินที่สุดยอดครับ และมีโชว์ที่สุดยอดจริงๆ แม้จะเป็นโชว์ที่ยาวมากๆ แต่ก็มีช่วงเวลาที่น่าทึ่งอยู่ในนั้นมากมายครับ Nicki Minaj โดนรวบข้อหาพกยาเสพติด Nicki Minaj โดนรวบข้อหาพกยาเสพติดระหว่างอยู่ในสนามบินที่เมืองอัมสเตอร์ดัมนะครับในประเทศเนเธอร์แลนด์ครับโดยเธอกำลังมุ่งหน้าที่จะเดินทางไปทัวร์คอนเสิร์ตในเมืองแมนเชสเตอร์ประเทศอังกฤษครับงานนี้ไม่ต้องรอให้สื่อเจ้าไหนมานำเสนอครับเพราะเจ้าตัวไลฟ์ระหว่างที่ถูกจับกุมครับผ่านทาง Instagram ให้แฟนๆได้ดูกันแบบสดๆครับ Nicki Minaj ถ่ายทอดสดการถูกจับกุมของตัวเธอเองนะครับในอัมสเตอร์ดัมเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับโดยเจ้าหน้าที่กล่าวหาว่า Nicki Minaj มียาเสพติดผิดกฎหมายอยู่ในครอบครองขณะที่กำลังเดินทางออกจากประเทศครับซึ่งในโพสต์ Instagram Live Nicki Minaj ใช้กล้องมือถือถ่ายคลิปเจ้าหน้าที่ตำรวจชาวดัชนะครับที่จับกุมเธอครับพร้อมปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าวและพยายามขอเจอทนายครับก่อนเธอจะถูกพาตัวขึ้นรถตู้ไปสถานีตำรวจในกรุงอัมสเตอร์ดัมนะครับตำรวจยังขอให้ Nicki Minaj หยุดถ่ายคลิปด้วยซึ่งสุดท้ายเจ้าหน้าที่ก็ลงโทษด้วยการปรับเงินก่อนจะปล่อยตัวให้เดินทางออกจากประเทศเนเธอร์แลนด์ไปในที่สุดครับ หลังจากโดนรวบแล้วก็ปล่อยตัวนะครับ Nicki Minaj ได้ตัดสินใจยกเลิกคอนเสิร์ตในแมนเชสเตอร์แบบกระทันหันครับโดยตัวเธอเองเนี่ยขอโทษแฟนๆด้วยตัวเองนะครับและเล่าว่าในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้เธอเนี่ยต้องถูกคุมขังประมาณ 5-6 ชั่วโมงครับในห้องขังในช่วงเช้าของวันนั้น Nicki Minaj ถึงขั้นมองว่าเนเธอร์แลนด์เนี่ยจงใจถ่วงเวลาให้ตัวเธอเองเนี่ยไปขึ้นคอนเสิร์ตไม่ทันครับซึ่ง Nicki Minaj สัญญาว่าจะมีอะไรพิเศษให้กับคนที่ถือตั๋วการแสดงที่ถูกเลื่อนออกไปแน่นอนครับโดยน่าจะมีการกำหนดวันแสดงในแมนเชสเตอร์ใหม่อาจจะเป็นเดือนมิถุนายนหรือว่ากรกฎาคมครับส่วนโชว์ที่เหลือยังคงเล่นตามกำหนดเหมือนเดิมนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับก็ยังมีแฟนๆในแมนเชสเตอร์บางส่วนที่รอชมคอนเสิร์ตอยู่แสดงความไม่พอใจต่อผู้จัดงานครับที่มีการจัดการที่แย่มากๆเพราะมีแฟนๆเนี่ยมาเข้าคิวรอชมคอนเสิร์ตตั้งแต่ 9 โมงเช้าครับจนเริ่มปล่อยแฟนๆเข้าไปในสนามตอน 1 ทุ่มก่อนจะมีการประกาศว่าคอนเสิร์ตถูกยกเลิก ประมาณ 3 ทุ่ม 40 นาทีครับ โดยมีแฟนเพลงรายหนึ่งบอกว่าเจ้าหน้าที่ที่สนามได้มีการแจ้งต่อแฟนๆว่า Nicki Minaj มาถึงสนามแล้ว และทุกคนจะได้ดูโชว์อย่างแน่นอน แต่สุดท้ายกลับมาประกาศทีหลังครับว่าคอนเสิร์ตถูกยกเลิกไปเรียบร้อยแล้วครับ Katy Perry และ Lady Gaga ออกมาบอกใบ้เตรียมคัมแบ็ก Katy Perry เพิ่งจะประกาศยุติบทบาทผู้ตัดสินในรายการ American Idol นะครับหลังจากทำหน้าที่นี้มายาวนานต่อเนื่อง 7 ซีซั่นครับทำให้แฟนๆเชื่อว่าเธอน่าจะมีโปรเจกต์อื่นครับและอาจจะเป็นการปล่อยเพลงใหม่ก็เป็นไปได้ครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้มีการเปลี่ยนแปลงโปรไฟล์โซเชียลมีเดียส่วนตัวด้วยครับ Katy Perry ได้รีแบรนด์ช่องทางโซเชียลมีเดียของเธอนะครับไม่ว่าจะเป็น Instagram TikTok รวมไปถึง Spotify ครับโดยมีโลโก้ KP ที่ออกแบบในสไตล์ futuristic นะครับเป็นตัวอักษรโครเมียมพื้นหลังสีส้มครับส่วนเว็บไซต์ก็มีอักษรย่อ KP เหมือนกันครับและแจ้งให้ผู้มาเยี่ยมชมลงทะเบียนรับจดหมายข่าวจากเธอครับเช่นเดียวกันนะครับต้นสังกัดของเธออย่าง Capitol Music ได้แชร์ภาพ GIF โลโก้ใหม่และประโยคที่ว่า Katy Perry is coming ก็กลายเป็นเทรนด์บน X ทันทีครับโดยอัลบั้มสุดท้ายของ Katy Perry นะครับก็คืออัลบั้ม Smile ในปี 2020 นั่นเองครับซึ่งถ้ามีผลงานใหม่ออกมาจริงๆก็จะเป็นสตูดิโออัลบั้มชุดที่ 6 ในนามศิลปิน Katy Perry แล้วครับอีกทั้งก่อนหน้านี้นะครับ Katy Perry ยังมีการไปปรากฏตัวในงาน Breakthrough Prize เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับแล้วก็มีการบอกใบ้ถึงเรื่องอัลบั้มชุดใหม่ครับที่เธอถือกระเป๋าใสพร้อมกับมีม้วนกระดาษที่เขียนข้อความว่า KP6 Top Secret อยู่ในนั้นครับซึ่งบอกใบ้ขนาดนี้เนี่ยแฟนๆก็คงจะอดใจรอกันอีกไม่นานครับสำหรับอัลบั้มชุดใหม่ชุดนี้ครับ ขณะที่อีกหนึ่งซูเปอร์สตาร์หญิงอย่าง Lady Gaga นะครับก็ออกมาบอกใบ้ถึงผลงานชุดใหม่ผ่านภาพยนตร์คอนเสิร์ต Chromatica Ball ที่มีฉากหนึ่งนะครับที่ Lady Gaga กำลังเดินออกจากเวทีไปและมีข้อความกระพริบขึ้นมาว่า LG7 และ Gaga Returns ก็น่าจะเป็นการคอนเฟิร์มได้เหมือนกันครับว่าผลงานใหม่ของ Lady Gaga ก็คงจะรอกันไม่นานเกินรอแน่นอนครับซึ่งมีแหล่งข่าวออกมาให้ข่าวตรงกันในช่วงที่มีการถามตอบหลังจากการฉายคอนเสิร์ต Chromatica Ball ในรอบพรีเมียร์นะครับที่ Lady Gaga ออกมาบอกตรงๆว่ากำลังทำเพลงใหม่อยู่และจะไม่เหมือนกับผลงานที่ผ่านมาของเธออย่างแน่นอนและยังบอกอีกว่ายังสนุกสนานกับการพยายามหาแนวทางใหม่ๆแล้วก็ทดลองทำอะไรที่ไม่เคยทำมาก่อนครับเพราะรู้สึกว่าแฟนๆของเธอจะสนับสนุนเธอไม่ว่าทิศทางดนตรีของเธอจะไปในทิศทางไหนก็ตามครับ โดยอัลบั้มล่าสุดของ Lady Gaga ก็คือ Chromatica ปล่อยออกมาในปี 2020 เช่นเดียวกันกับ Katy Perry ครับ แต่แม้จะไม่มีอัลบั้มออกมาในรอบ 4 ปีที่ผ่านมานะครับ แต่ Lady Gaga ก็ไม่เคยว่างครับ มีทั้งการออกอัลบั้มคู่กับ Tony Bennett แล้วก็ยังเล่นภาพยนตร์มาแล้วถึง 2 เรื่องครับสำหรับภาพยนตร์คอนเสิร์ต Chromatica Ball นะครับ ที่เป็นการบันทึกภาพจากโชว์ที่ Dodger Stadium ในลอสแอนเจลิสปี 2022 ได้ฉายผ่านทางสตรีมมิ่ง HBO ไปแล้วเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับ
I turn into a taker. I'm hungry and I'm ready.
และนี่คือทั้งหมดของ Ur Music Gossip ประจำสัปดาห์นี้นะครับ อย่าลืมนะครับ ใครอยากจะติดตามข่าวสารในวงการเพลงแบบนี้สามารถกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ได้นะครับ รายการมาคุณจะได้ไม่พลาดครับ ทุกวันศุกร์แบบนี้กับรายการเทปใหม่ๆนะครับ ทาง YouTube Channel Universal Music Thailand ดำเนินรายการโดยผมจีนวิลไฟเดอร์วันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้านะครับ ไปนะครับ